สวัสดีค่ะเรามาเจอกันที่ครัวอิ่มอร่อยอีกแล้วนะคะวันนี้ครัวอิ่มอร่อยจะชวนมาทำสาคูไส้หมูกินกันพี่น้อง เป็นอาหารว่างอาหารง่ายๆสไตล์อิ่มอร่อย Channel แต่อร่อยเวอร์นะคะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีเราไปลงมือทำให้ดูส่วนผสมไปพร้อมกันเลยค่ะผสมของเราก็จะมี สามเกลอสามเกลอ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะพี่น้อง หมูสับหมูบดร้อยห้าสิบกรัม หอมสับหอมแดงสับแปดสิบกรัมหัวไชโป๊วันนี้เราใช้แบบหวานนะคะ ร้อยห้าสิบกรัม ถั่วลิสง คั่วใหม่บดใหม่จะได้หอมๆนะคะร้อยห้าสิบกรัมเราตำเองเราไม่ซื้อค่ะเพราะว่าหอมดีค่ะทำขายเราต้องเอาที่ใหม่ๆนะคะ กระเทียมไทยหนึ่งถ้วย น้ำตาลปี๊บนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วก็สาคูสาคูเม็ดเล็กเรามาแล้วเราจะเทร่อนร่อนให้ผงให้อะไรออกให้หมดก่อนแล้วเราก็จะเอาไปแช่น้ำไว้สิบห้านาทีนะคะเราแช่น้ำไว้รอเลยระหว่างที่เราผัดเครื่องเราจะแช่น้ำไว้รอเลย ห้านาทีระหว่างรอสาคูเรามาผัดเครื่องกันค่ะเราจะใช้น้ำมันหมูเจียวนะคะ เจียวกระเทียม จะเอากระเทียมลงเจียวเลยนะคะ กระเทียมไทยจะหอมดีเพราะกินได้ทั้งเปลือกนะคะพี่น้อง เนี่ยโอเคแล้วเรายกมาเลย เราจะมากรองนะคะกรอง แยกกากกันนะกระทะเหมือนเดิมค่ะน้ำมันที่เหลือติดกระทะนี่นะคะ แล้วเราก็เอาสาม เอาสามเกลอลงไปผัดก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ลงไปผัดให้หอมเลยอันนี้สำคัญมากตัวตัวเนี้ยนะขนมจะอร่อยตรง ผัดตรงนี้ให้หอมนะคะ ผัดให้หอมเลยตามด้วยหมูสับลงไป ตามด้วยหอมแดงสับนะคะหอมแดงสับลงไป เสร็จแล้วเราก็จะตามด้วยหัวไชโป๊เราใช้หัวไชโป๊หวาน <coughs> หวานนะคะโทษทีพี่น้อง <coughs> หัวไชโป๊ซื้อมาทุกครั้งเอามาล้างน้ำก่อนนะคะพี่น้อง ล้างตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะน้ำตาลปี๊บช้อนโต๊ะครึ่ง คั่วให้แห้งเลยค่ะ ตักลงมารอให้เย็นนะคะ เราจะได้ปั้นกัน ให้เย็นแล้วเราก็มาปั้นกันนะพี่น้องนะ เราก็ใบตองวางรองถาด จะบีบบีบเป็นลูกกลมๆ บีบแน่นๆ ปั้นพอร้อนๆ ถ้าเย็นแล้ว น้ำตาลก็ตกผลึกนิดหน่อยนะคะเนี่ย กลับมาหันมาดูตัวสาคูของเรานะคะ เราก็จะเทน้ำออกนี่แหละ รอให้สะเด็ดน้ำแป๊บนึง เราก็จะมาปั้นตัวสาคูกัน ส่วนลังซึ้ง เราใบตองเราก็เจาะรูนิดหน่อยนะคะ เจาะรูด้านล่าง เราก็จะทาน้ำมัน ทาน้ำมัน เพื่อตัวสาคูจะได้ไม่ติดนะคะ ไม่ติดกัน จะทาน้ำมัน ตอนนี้ตัวสาคูสะเด็ดน้ำแล้วเราก็มาปั้นกันนะคะ เราเกลี่ยบางวางวางบางๆบนฝ่ามือเรานะคะ บางๆ เราก็เอาไส้มาใส่ ก็ห่อ เรามาโปะข้างบน ค่อยๆบีบ เสร็จแล้ววันนี้เราก็จะมานึ่งกันพี่น้อง เรานึ่งเรานึ่งแล้วคะนึ่ง ใช้เวลานึ่งประมาณ แปดเก้า นาทีนะคะพี่น้อง เรากะดู ถ้าได้เสร็จแล้วเรายกลงมาเลยนะคะ เราจะเอาน้ำมันกระเทียมเจียว ทานะคะ น่าจะได้ใสสด น่าจะได้ไม่แห้ง ทาให้ทั่วเลยนะคะ ใส่ลงไป มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า วันนี้ครัวอิ่มอร่อยมากับอาหารอร่อยอร่อยแล้วจ้า ดูซิ ดูหน้าตามันซิ อร่อยไหมกำลังร้อนๆ อืม หอมพริกไทยหอมรากรากผักชี ในตัวเครื่องข้างในนะคะ ส่วนตัวเปลือกข้างนอกก็จะนุ่มๆอร่อย อร่อยมากอร่อยจริงๆขอบอกนะคะพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแล้วอย่าลืมทำไปกินแบ่งปันสู่กันกินในครอบครัวนะคะ รับรองสูตรนี้อร่อยมากอร่อยเวอร์อร่อยแน่ๆค่ะ แล้วเจอคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ